สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่อง JK โน ด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะเรานำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินติดคาเฟ่ดังคูบัว ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน ราคา สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เนื้อที่ขนาด หกสิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยในบ้าน สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เหลือสำหรับต่อเติมบ้านได้สบายค่ะ อยู่ติดกับคาเฟ่ดัง คาเฟ่ดูบัว ใกล้กับวัดดังอย่างเช่นวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นนะคะ บริเวณบ้านตกแต่งสไตล์บ้านสวนค่ะร่มรื่น มีต้นไม้หลากหลายชนิด มีสวนกระบองเพชร ลีลาวดีต้นใหญ่ ผักสวนครัว ไม้ผล ไม้มงคลต่างๆนะคะ มีชิงช้าไว้นั่งเล่นในสวนมองดาวยามค่ำคืนด้วยค่ะ หลังบ้านมีพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์นะคะ จัดปาร์ตี้ได้พื้นที่เหลือๆชิลๆค่ะทุกท่าน ทางด้านเจ้าของแถมแอร์ให้สองเครื่อง แถมผ้าม่านทั้งหลัง มีห้องครัว มีเฟอร์นิเจอร์ built-in แถมให้ด้วยนะคะ อากาศดีค่ะ เด็กๆอยู่ได้ผู้สูงอายุพักผ่อนได้สบายนะคะ อากาศดีพื้นที่กว้าง สนใจคุยกับเจ้าของโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คือราคา สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เจ้าของปรับลดมาจากเดิม สองล้านสามแสน บาทค่ะ บ้านไม่มีประวัตินะคะทุกท่าน สนใจติดต่อกันโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ JK โน ใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทักไปคุยนัดหมายไปชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้เลย ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ